สวัสดีค่ะวันนี้เป็นวันที่มีกิจกรรมกีฬาสีของโรงเรียนสวายวิทยาคารค่ะ กีฬาสีของโรงเรียนสวายวิทยาคารเราจะจัดใน เขาเรียกว่าสถานการณ์ที่ต้องแบบดูแลอย่างเข้มงวดเข้มแข็งก็คือสถานการณ์เกี่ยวกับโรคระบาดโควิด ดังนั้นเราจะจัดอย่างเรียบง่ายนะคะ แล้วก็มีการเว้นระยะห่างนะคะ ตอนนี้ก็เป็นระยะห่างระหว่างครูนะคะ กับนักเรียนที่ห่างมากนะคะ เดี๋ยวเราคอยชมค่ะ สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ กีฬาสีสวายเกมนะคะ อ้าวสวยงามนะคะ อันนี้สี อะไรคะ สีส้มค่ะเปลวสุริยันมาแล้วนะคะอู้ทำไมลูกศิษย์ครูทำไมมีแต่งามงามฮะ โอ้ very good เลยนะเนี่ย อันนี้ก็น่าจะเป็นการอะไรคะเนี่ย รณรงค์นะคะ เกี่ยวกับศีลห้าค่ะ อันนี้ลดขยะค่ะ โอเค โอเค มาเลยสีส้มสวยงามนะคะ สีส้ม สีส้ม สีม่วงได้ไง สีส้มจ้า อ้าว สีต่อไปค่ะ สีต่อไปสีเขียวค่ะ เขียวเขียวมาแล้วค่ะ เขียวที่สวยงามนะคะ ต้องมีคนถือกระโปรงให้ด้วยกระโปรงยาวเดี๋ยวมันจะกวาดถนนค่ะ อ้าวตอนนี้ก็มาในชุดผ้าไทยนะคะ ชุดผ้าไทยนะคะ อ้าว อันนี้น่าจะมาในธีม มวยไทยค่ะ มวยไทย ค่ะ มวยไทยมาแล้วค่ะ เขียวส้มค่ะ เขียวส้ม อ้าวนี่คิวค่ะ คิวค่ะ คิวเขียวมาแล้วค่ะ คิวสู้สู้ สีเขียวสู้สู้สีเขียวสู้ตาย สีเขียวไว้ลาย อ้าวเขียวเขียวค่ะ สวยงามค่ะ เขียวสวยงามมากนะคะ ดูเด็กๆเพิ่งส่งต้นคริสต์มาสครูเมื่อคืนนะคะ3 ทุ่มค่ะ3 ทุ่ม ตอนนี้สีชมพูค่ะ สีชมพูสวยงามค่ะอ้าวชมพูน้องๆยิ้มหน่อยค่ะ คนสวย ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ชมพูภูค่ะนี่คุณครูแสงเดือนนะคะ อ้าว
Hello, good morning.
Good morning, how are you?
I'm fine, I'm fine.
I'm fine too, much more than you.
<laughs> Yes.
อ้าวอันนี้มาในผ้าไทย ผ้าไทยนะคะ แสดงถึงความเป็นไทยนะคะ ห้ามเป็นเขมรเด็ดขาดนะคะ เป็นไทยเท่านั้นนะคะ อ้าว มีการถือป้ายรณรงค์ด้วยนะคะ งามน้ำใจวิ่ง เอ้ย ยิ้มง่ายไว้สวยนะคะ โอ้ตาไม่ค่อยดีไม่ค่อยชัดเจน อันนี้อะไรคะ เสียเหงื่อให้กีฬาดีกว่าเสียน้ำตาให้ยาเสพติดนะคะ อันนี้อะไรคะ รักโลกให้ปลูกป่า รักครูพละให้ออกกำลังกาย รักครูภาษาอังกฤษด้วยนะคะ สีชมพูเอาสีชมพูของเราก็สวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ครูกำลัง ดูแล้วก็ให้คะแนนด้วยนะนี่ไม่ใช่ดูธรรมดานะเก็บภาพเป็นที่ระลึกด้วยนะคะ อ้าวต่อไปสีอะไรคะต่อไป
สีชมพูค่ะ
อ๋อสีชมพูนี่สีชมพูต่อไปจะเป็นสีฟ้าค่ะสีฟ้าแรงฤทธิ์นะคะมาด้วยธีมที่สวยงามมีคนช่วย ถือกระโปรงด้วยทางงานจะกวาดถนนนะคะก็ไม่เป็นไรช่วยกันรักษาความสะอาดโดยการกวาดถนนนะคะ แล้วก็มีการถือพุ่มเงินพุ่มทองค่ะ ตัวแทนนักเรียนของเรานี่ถ้าไม่บอกชื่อเนี่ยจะจำไม่ได้เลยว่าชื่ออะไรนะคะเพราะว่าตอนไม่แต่งกับตอนแต่งโอ้ครูคิดว่าดารามาจากช่อง3ช่อง7อีกโอเคนะคะเอาตอนนี้ขอดูหน่อยนะคะ
พวกพี่สีแชมป์
พวกพี่สีแชมป์โอ้ very good เลยนะคะแชมป์แน่นอนนะคะอันนี้อะไรคะ อาการเบื้องต้นไม่มีไข้อาการทั่วไปไม่มีแฟนโอ้ มาขอเป็นแฟนหน่อยเขาไม่มีแฟนค่ะรักแท้แพ้อะไรคะ
เนื้อย่าง
แพ้เนื้อย่างเนื้อไม่ย่างได้ไหมคะอันนี้อะไรคะช่วยกันแยกช่วยกันลดหมดปัญหาขยะเอาไปเลยค่ะเอาสีฟ้าน่าจะเป็นสีสุดท้ายนะคะ ไปเลยค่ะสวยงามค่ะสีฟ้าสีฟ้า